มีสาม Audio ที่คุณควรจะต้องฟัง ผลลัพธ์นะคะ คือรายรับในระดับ สามร้อย กว่าล้าน ในเวลาเพียงแค่ สิบแปด เดือนค่ะครูอยากจะเอา Audio เหล่านี้มาแบ่งปันนะคะ ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงาน เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความโชคดี เรื่องของเงินทอง คุณจะต้องเปลี่ยนที่ระดับจิตใต้สำนึกค่ะ เพราะเปลี่ยนแค่การกระทำผิวเผินเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันวนลูปกลับไปที่เดิม เพราะเสียงในหัวของคุณ หรือรหัสจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันไม่ตรงกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการค่ะ นี่คือเหตุผลที่ครูทำ Audio Voice Coaching ออกมานะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยถูกฝังมาด้วยโปรแกรมเก่าๆตั้งแต่เด็กๆ การที่เราจะเปลี่ยนผลลัพธ์ใหม่เนี่ยเราต้องมีชุดความคิด ชุดความรู้ ชุดความเชื่อใหม่ ซึ่งมันอ่าน มันฟัง มันเสพแค่ครั้งเดียวไม่ได้ค่ะ มันต้องฟังซ้ำๆจนเสียงเก่าค่อยๆเบาลง และแทนที่ด้วยเสียงใหม่ ชุดความรู้ใหม่ ชุดความเชื่อใหม่ พูดง่ายๆ รหัสจิตใต้สำนึกใหม่นั่นเองค่ะ ครูทำ Audio Voice Coaching ออกมาให้นักเรียนของครูหลายคน test นะคะ ผลลัพธ์นะคะ คือรายรับในระดับ สามร้อย กว่าล้าน ในเวลาเพียงแค่ สิบแปด เดือนค่ะ วันนี้ครูอยากจะเอา Audio เหล่านี้มาแบ่งปันนะคะ มีสาม Audio ที่คุณควรจะต้องฟังค่ะ Audio ที่หนึ่ง สิบเอ็ด เคล็ดวิชาดึงดูดขั้นสูง นี่คือรากฐานของทุกความสำเร็จค่ะ คุณจะเข้าใจว่ากลไกการดึงดูดระดับลึกไม่ใช่กฎแรงดึงดูดแบบแค่ผิวเผินนะคะ คุณจะเข้าใจวิธีการส่งคลื่นพลังที่จักรวาลตอบสนองจริงๆค่ะ คุณจะเข้าใจวิธีการเปลี่ยนพลังงานภายในให้ผลลัพธ์ภายนอกเปลี่ยนค่ะ คุณจะเลิกดึงดูดความล้มเหลวและเรื่องเดิมๆที่คุณไม่ชอบเข้ามาในชีวิตค่ะ Audio ที่สอง สิบเจ็ด Mindset เศรษฐีใหม่ค่ะ Audio นี้จะเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณค่ะ เศรษฐีไม่ได้รวยเพราะเขาทำงานหนักกว่านะคะ แต่เพราะเขาคิดคนละแบบค่ะ คุณจะมีมุมมองเรื่องเงินที่คนทั่วไปไม่มีวันเห็นค่ะ คุณจะมีนิสัยความคิดเล็กๆที่ทำให้เงินไหลเข้ามาง่ายขึ้นค่ะ คุณจะมีวิธีคิดแบบคนที่รู้ว่าตัวเองนั้นสำเร็จแน่นอนค่ะ Audio ที่สาม Audio สำคัญนะคะ The Secret Law ค่ะ สามสิบสาม กฎสัจธรรมแห่งความสำเร็จ และวิธีใช้ให้ได้ผลค่ะ นี่คือแก่นของกฎจักรวาลที่คนสำเร็จนั้นใช้กันจริงจังค่ะ คุณจะเข้าใจกฎที่ควบคุมชีวิตของคุณอยู่ทุกวันค่ะ คุณจะเข้าใจวิธีที่กฎเหล่านั้นใช้กับชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎีค่ะ คุณจะเปลี่ยนจากความเข้าใจให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ค่ะ ความสำคัญความจำเป็นที่คุณต้องมี Audio ชุดนี้ก็เพราะว่า Audio ชุดนี้นะคะ คุณฟังที่ไหนก็ได้ค่ะ คุณกำลังเดินทางอยู่คุณฟังได้ คุณนั่งชิลๆอยู่ริมทะเลคุณฟังได้ คุณทำกับข้าวทำอาหารทำงานบ้านอยู่คุณฟังได้ค่ะ มันคือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเข้าไปค่ะ ฟังแบบเพลินๆแบบไม่ได้ต้องตั้งใจฟังนะคะ ยิ่งดี เพราะในขณะที่คุณกำลังทำอะไรเพลินๆ สมองมันอยู่ในคลื่น relax คลื่นอัลฟาค่ะ สมองในช่วงนั้นรับความเชื่อใหม่ๆ และ reprogram จิตใต้สำนึกได้อย่างดีค่ะ หลายคนเปิดฟังตอนนอน และมันเปลี่ยนความคิดและผลลัพธ์ในชีวิตของพวกเขาจริงๆค่ะ Audio Voice Coaching นี้นะคะ ราคา Audio ละ สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ แต่สำหรับวันนี้ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ครูให้เป็นของขวัญราคาโปรพิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่ง Audio ค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการทั้งเซตสาม Audio นะคะ โปรพิเศษวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คุณได้ Audio ทั้งเซตสาม Audio ค่ะ ราคาโปรพิเศษนี้เฉพาะ ยี่สิบ คนแรกของวันนี้เท่านั้นนะคะ ใครสนใจโปรนี้รีบด่วนก่อนจะครบ ยี่สิบ คนนะคะ พิมพ์สนใจว่าเซต A เอาไว้ที่คอมเมนต์ หรือสั่งซื้อที่ inbox หรือทักไปที่ LINE แอด แอด ครูเอวาด้านบนได้เลยค่ะ ขอให้โชคดีทันโปร ยี่สิบ ท่านนะคะ